สบายดีพี่น้อง Good morning ตอนเช้าๆเนาะ หลังจากที่เฮากลับจากพัทยามาแล้วเฮากลับมาเบิ่งหัวเบิ่งสวน มาหดน้ำต้นไม้ก็ได้พี่น้อง ต้นมะนาว อึ๊บ เบิ่งเด้อมาชมบรรยากาศ ข้างบ้าน อันนี้ต้นมะเขือพวงพี่น้อง แม่น้องสิงห์ตัดใบออกแล้วเนาะหมก มาฮอดแล้วก็มาตัดใบออก ดกเด้พี่น้องเก็บเมื่อวานนี่ได้บักหลายๆเลย เห็นบ่พี่น้องผักแพรวกับไม้เขียว <laughs> กำลังคืนโตพี่น้อง อันนี้ผักสวนครัวเนาะ ผักขาวทอง รถน้อยน้องสิงห์พี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องชมบรรยากาศเช้าๆประมาณเจ็ดโมงเช้าเนาะพี่น้อง เฮ็ดหยังแล้วแล้วก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้น้อง ส่งลูกชายคนโตไปโรงเรียนแล้วก็มาหดต้นไม้เฮาเนาะ เดี๋ยวแม่น้องสิงห์สิพาไปชมบรรยากาศข้างบ้าน โอ้ดีหลายเด้อพี่น้อง นี่แหละ แถวนี่แหละพี่น้องที่เฮานั่ง ชม <laughs> นั่งกินข้าวกินน้ำกันเนาะ ไปพี่น้องไปเบิ่งข้างบ้านเนาะคันสิหดไปนำให้เบิ่งไปนำก็จักหน่อยพี่น้องสิลายหูลายตาเนาะ เฮ็ดมือเดียวมันบ่ถนัดเนาะพี่น้อง มีชิงช้าให้นั่งจิบกาแฟได้เด้อพี่น้อง <coughs> ข้างบ้าน มีต้นอะโวคาโดด้วยเด้ จักสิเอาไปปลูกไสล่ะพี่น้องใหญ่แหละ สิเอากลับลาวก็คือสิกลับยากเนาะลำพังชีวิตเจ้าของยังกลับบ่ได้เลย ข้างบ้านเฮาเนาะพี่น้อง นี่อันนี้อันนี้ต่อเติมออกมาใหม่พี่น้อง เฮาก็เอาอิฐเก่าเนาะที่มันอันเก่าอยู่แล้ว รื้อใหม่เฮ็ดใหม่แล้วก็เอาต้นเบิดมาลง <coughs> โอ้ยมื้อนี้คือเสียงแหบๆพี่น้อง บรรยากาศยามเช้านี่ดีขนาดเลยเนาะพี่น้อง อยู่กับสิ่งที่เฮามักมันก็มีความสุขเนาะพี่น้อง ต้นไม้ก็ปลูกไปเรื่อยๆพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นพรมญี่ปุ่นเนาะพี่น้อง ขยายปลูกง่ายพี่น้อง แต่ว่าก็ต้องดูแลให้ถูกวิธี เพิ่นมักอยู่ร่มๆแดดส่องลำไรลำไร <laughs> เคยไปอยู่แดดเลยพี่น้อง ใบไหม้เบิด อันนี้ อันนี้แอร์ก็แทบสิบ่ได้เปิดพี่น้อง ก็เลยเอามาง่อยไว้อยู่นี่เนาะ เป็นที่อยู่ใหม่ของ <laughs> พรมญี่ปุ่น แม่น้องสิงห์น่ะเป็นคนมักปลูกพี่น้อง แต่มามีเป็นคนมักซื้อ ซื้อทุกอย่างที่มันสวยงามแล้วก็มาปลูกแล้วก็มาขยายพันธุ์ออกเนาะ ตะมุตะมิไปซะแล้วเนาะพี่น้อง ยามว่างๆ โอ้ ใกล้สิกลายเป็นสวนเลยได้พี่น้อง แต่กี้บ่ได้มีหยังพอ อันนี้ก็อยู่ซื่อๆก็งามมาเลย เปลี่ยนกระถางให้เพิ่นใหม่ สงสัยเพิ่นอยากได้เสื้อตัวใหม่เนาะ สวยงาม อันนี้เป็นเรือนไม้เก่าๆ ใกล้สิล่มแล้วล่ะ <laughs> เอ้พี่น้อง แม่น้องสิงห์หาก็ขยายออก หนวดฤาษีเนาะ ปลูกบ่ยากพี่น้อง ปลูกง่าย เฮาก็หาแต่แนวที่มันปลูกง่ายๆมาเนาะ อันนี้เรือนไม้ เรือนไม้พี่น้อง ขยายพันธุ์ออกมาพี่น้อง ไปใช่ก็ไปหาหลักเอาของเขาเจ้ามา <laughs> อันนี้ไปบ้านมามีที่อยู่พัทยาจ้ะ บ้านหมู่เพิ่นเห็นมันเต็มอยู่ก็เลยหลักมา หลักเอาพี่น้อง <laughs> เด็ดออกมาสองสามยอดพี่น้อง ได้หลายกระถางเด่น เพิ่นปลูกง่ายนี่นี่เด็ดมาแปะใส่ต้นกล้วยไม้ที่เราซื้อมาแล้ว เพิ่นก็ไปตามกาลเวลาเนาะ โอ้พี่น้องเสียงนก บ้านที่แม่น้องสิงห์อยู่นี่นกหลายหลาย เพราะว่าซื้ออาหารมาให้มันพี่น้อง ล่อมันมาวะเถาะ ล่อมันมา นี่ค่ะ มีเป็ดเด้เด้พี่น้อง เป็ดกับกาบ บรรยากาศข้างบ้านเฮาเนาะ มีสนามหญ้าน้อยๆ พอพี่น้อง โอ้แดดส่องล่ำไหลล่ำไหล นกเพิ่นก็มาแล้ว บรรยากาศ อืม พี่น้องมึงเนี่ยนี่งามแต่แท้ได้นี่นะ ดอกออกมาให้เชยชมอยู่คู่มือคู่มือ ดอกออกอีหลีได้พี่น้องงามงาม ดู ผมดูพี่น้องโตะอันลูกน้อยๆเพิ่น ลูกน้อยๆเพิ่นน่ะหน้าเต็มเลย อันนี้บรรยากาศหน้าบ้านเฮาเนาะ พูนยางอินเดียพี่น้อง ต้นเอียงทะเลเทเนาะน้ำแดด อันนี้มุมเชยชม ชวนชมบ่พี่น้องเอิ้นผิดเอิ้นถูกเด้ ใกล้สิเป็น สวนขายดอกไม้แล้วพี่น้องมีทุกสายพันธุ์ นี่มีบ่อปลาน้ำอันนี้ก็ปลูกง่ายเด้อพี่น้อง บางต้นก็บ่ฮู้ชื่อดอกหักปลูกง่ายง่ายอากาศร่มรื่นพี่น้อง หนาอยู่ เห็นบ่พี่น้องนะนก หวน โอ้ยลืมให้เบิ่งดอกกันพี่น้องถอยหลัง ปูนขึ้นบักสูงๆเลยพี่น้อง ดอกงามงาม มาให้พี่ให้น้องเบิ่งจำยีละเนาะนี่ ยามว่างๆอันนี้ คุณหม่ำ อยากได้พี่น้องแม่น้องสิงปลูกแล้วมันงามมันเต็มกระถาง อยากได้ไปครอบครอง อยู่บนบ้าน ให้เจ้าแบกขึ้นระเบียงพี่น้องแล้วบ้านนี้เอาไปอยู่กับแคนตัสแม่นบ่ ไปอยู่กับแคนตัสแหละ เป็นจังไดบ้านนี้คนละสายพันธุ์ สภาพที่เห็นพี่น้อง ก็เลยบอกว่า พี่พลอยมันไม่สวยแล้ว อ่ะ มันไม่สวยแล้วมีไม่ได้ดูแลมันเหรอ ก็รดน้ำเหมือนแคนตัสนะเอ้ามันไม่ใช่พันธุ์แคนตัส ทำไมอยู่ข้างล่างของพี่พรสวยจังเอ้าอยากมาเปลี่ยนของเฮาขึ้นไปเด้พี่น้อง ข่อยก็เลยบ่หายข่อยว่า จะเอาขึ้นไปแล้วมันตายข่อยว่า ข่อยบ่หายเด้ข่อยว่า แต่มันสวยเด้ของพี่พรข้างล่างเพิ่นว่า มันสวยข่อยก็บ่หายเจ้าแรกข่อยหายเจ้ากระถางหนึ่งแล้วมันเหี่ยวลงมาแล้วเนาะพี่น้อง พี่พรเอาไปดูแลหน่อยนะว่าซั่น อันตัวได้งามเพิ่นอยากเอาขึ้นเลยเด้พี่น้อง มันมันบ่เหมาะกับอยู่ข้างเทิงว่าให้มันเหมาะอยู่ข้างล่าง โอ้ ก็อยากได้เนาะเพิ่นว่า นี่อยากให้ข่อยหามขึ้นไประเบียงเพิ่นอีกพี่น้องข่อยบ่เอาขึ้นแล้วข่อยว่า มีการโต้เถียงกันเล็กน้อยพี่น้อง มันอยู่ข้างล่างของพี่พรมันสวยเนาะเพิ่นว่าก็อยากได้ ดูเปิดประตูออกไปที่ระเบียงก็ได้เห็นของสวยๆงามๆมันไม่เหมาะที่จะอยู่ข้างบนมันร้อน และเอาต้นไหนไปก็ชอบต้นนี้ว่ะสัน อันนี้นะข้อยก็ปลูกบ่เฮิงเลยพี่น้องประมาณ สามเดือน ใส่สองต้นพี่น้อง เต็มเลยอันนั้นเพิ่นยาวแหละ หมู่เพิ่นเอามาให้กระถางเดียวพี่น้องกระถางน้อยๆแม่น้องสิงห์ก็ขยายขยาย และนี่กระถางแรกที่หมู่เพิ่นเอามาให้ มันอยู่ข้างล่าง มันงามพี่น้องมันคุ้มคุ้มเบิดเลย มันคุ้มกระถางเลยเพิ่นกับ มันเป็นกระถางน้อยๆแล้วมันคุ้มคุ้มกระถางแล้วมันงามมันมันก็งามแบบนี้แหละพี่น้อง และทีนี้ไปเปลี่ยนกระถางไปซื้อกระถางมาใหม่ใส่มันก็งาม แต่พอเอาขึ้นข้างบนหลายเดือนแล้วพี่น้อง มันก็เลยสภาพที่เห็นเป็นอันนั้นแหละแล้วก็เลยอยากมาได้ของเฮาใหม่เด้อทีนี้ ข้อยก็บ่ให้แล้วเนาะข้อยก็หวงคือกัน เป็นการโต้เถียงกันเนาะอันนี้ ข้างบ้านเนาะพี่น้อง ยามแลงๆบ่ายๆกะ ยามแลงๆบ่ายๆเพิ่นก็เอาน้องออกมานอนเล่นพี่น้องปูที่นอน แบบว่าอิสระมาก <laughs> นั่นนี่แหละเนาะสิพี่น้อง ชีวิตมาเฮ็ดการเฮ็ดงานกะ ได้อยู่สถานที่แบบนี้ที่เฮามักมันก็มีความสุขเด้อพี่น้องก็บ่ได้คิดฮอดบ้านคิดฮอดช่องแฮงปานใดเนาะอันนี้ปลูกง่ายเด้อพี่น้อง ถ้าพี่น้องหรือว่า เอฟ ซี คนใดสนใจ บอกมาเด้อพี่น้อง สิเพาะไว้ให้ถ้าใครอยู่ใกล้แถวนี้แถวใกล้ใกล้เคียงกันเนาะพี่น้องเดี๋ยวเพาะไว้ให้ ปลูกไว้ให้เอาไปให้หมู่เพิ่นละพี่น้อง นี่ เจ็ดกระถางพี่น้อง เมื่อก่อนเต็มเรือนไม้เลยเจ็ดกระถาง เอาให้เพิ่นมันมันหลายแห้งมันหกแม่ก็เลยเอาไว้ เอาไว้บ่หลายอันนี้สองกระถางเนาะ แล้วก็ไปเบิ่งอีกตัว โอ้ยลืม เดินผ่านนะพี่น้อง เอามาแต่ต้นน้อยๆพี่น้อง แบบว่า ไผมากก็ต้อง ชื่นชมนางว่ะคือใบใหญ่ใบงามแท้ พี่พรดูแลยังไงก็แบบ บอกได้คำเดียวว่าใส่ใจค่ะ <laughs> คำนี้เจ็บมากบอกว่าที่บ้านต้นไม่ใหญ่แสดงว่าไม่ได้ใส่ใจเพิ่นว่าไม่รู้สินะนี่ก็เอาไว้บ่หลายพี่น้อง แบบบางอย่างมันหกหลายเนาะมันก็ จนบ่งามเด้มันงามหลายมันจนกลายเป็นหก มันบ่มีพื้นที่เลย ก่อนจะไปหาส้มหรือกดไลค์กดแชร์ ให้แม่น้องสิงห์เนี่ยเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้เนาะ ให้ชม สถานที่เฮาอยู่เฮาอาศัยเนาะ โอ้ใบเพิ่นใหญ่งามขนาดพี่น้อง อันเออลืมบอกพี่น้อง เมื่อก่อนตั้งอยู่พุ่นพี่น้องตั้งอยู่ข้างกำแพง และที่นี่ เจ้าของร้านเพิ่นว่า ถ้ามีต้นไม้ในบ้าน ให้เอาไปอยู่ในต้นไม้ แล้วเขาก็จะขึ้นต้นไม้ เออ พี่น้อง เพิ่นก็พยายามแล้วก็เอาหากไปเกี่ยวลงดินนะพี่น้อง หากเพิ่นเอาลงดิน เพิ่นสิพยายามขึ้นต้นม่วง อ่ะ ก็ปล่อยให้นางขึ้นต้นม่วงไป พี่น้องใบใหญ่แห้งเลย แบบงามสุดๆเลยนะ มีคนเรียกร้องนะเนี่ย อยากมานั่งกินหมูกระทะ เอฟ ซี อยากมา แต่ว่าช่วงนี้เฮากันยังบ่ว่างเนาะ เพิ่นว่าอยากไปนั่งกินหมูกระทะข้างบ้านแม่น้องสิงห์เพิ่นว่าบรรยากาศดีแฮง ว่างๆก็จังมานั่งกินนำกันเนาะพี่น้อง ผู้ใดว่างก็มาเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่ให้เขามาให้กำลังใจแม่น้องสิงห์กะถ่ายชีวิตการเป็นอยู่เนาะว่าเฮากินหยังอยู่หยังสภาพแวดล้อมเฮาอยู่จั่งใด อยู่แบบนี้เด้อพี่น้อง แฮปปี้เด้อพี่น้องอยู่กับสิ่งที่เฮามักเนาะ มักปลูกมักกัน ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ทุกคนที่เขามาให้กำลังใจแม่น้องสิงห์ เดี๋ยวว่างแม่น้องสิงห์ก็สิไปเยี่ยมไปชมพี่ชมน้องคือกันเนาะ อ่ะ ลาแล้วเว้าหลายยายห่าง <laughs> ขอบคุณหลายๆสบายดี